หนึ่ง สอง
นับถึงพันเลยนะ อยู่อย่างเงี้ยมีความสุขดี
ยิ้มอะไร
ก็ดีใจ ที่ลืมตาขึ้นมาแล้วเห็นหน้าคุณ โอ๊ยโอ้ คุณ ถ้าจะทุบผมอย่างนี้เนี่ยมาทุบที่หลังผมดีกว่านะ ผมนอนที่นี่กลางคืนปวดหลังมากเลยโซฟานี่ก็แข็งแข็ง
ให้นอนบ้านก็บุญแล้วนี่จะมาบ่นอีก ทำอะไรของคุณเนี่ยปล่อย
อุ่นดีขอกอดแป๊บหนึ่งนะ
เอา ปล่อย ที่คุณเดี๋ยว ไอ้แจ็คกลับมาเห็น
นี่คุณยิ่งดิ้นอ่ะ ผมนี่กอดแน่นนะ
หนึ่ง สอง
นับถึงพันเลยนะ อยู่อย่างเงี้ยมีความสุขดี
เฮ้ย คุณไอ้แจ็ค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  ซ่อนซ่อนซ่อนคุณซ่อนคุณไปที่ไหนก็ได้ไปแล้วไปไปก่อนไปก่อน
เอาซ่อนไหนอะ
คุณไปไหนเนี่ยคุณ
ซ่อนไหนอะ
ตู้หลังตู้ไปเร็วไปเร็วเร็วสิ อย่าออกมานะคุณ
อ้าวตื่นแล้วเหรอ
อืมอืม อืม เออ
เออ ที่ไปภูเก็ตมา พี่ไปเจออะไรมา ทำไมถึงกลับมาตั้งแต่เมื่อคืน
เพิ่งนึกได้ว่าต้องเป็นห่วงฉันหรือไงฮะแล้วนี่กลับเช้าอีกแล้วนะไม่ไปโรงเรียนหรือไง
วันนี้โรงเรียนหยุด ครูเขามีสัมมนา นี่เมื่อคืนพี่นอนโซฟาเหรอ
อืม ก็กลับมาเหนื่อยๆอ่ะก็เลยเผลอหลับยาวไปเลย
หลับบนโซฟาเนี่ยนะ
เออ
พี่เคยบอกว่าโซฟามันแข็ง นอนไม่ลงไม่ใช่เหรอ
ครั้งสุดท้ายที่ใจฉันสั่น มันแปลว่าฉันกำลัง